อย่างที่เราบอกว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีงาน fashion week ค่อนข้างเยอะสำหรับต่างประเทศนะคะ แต่ว่าล็อตแรกที่ปล่อยออกมาก่อนก็จะเป็นฝั่งของประเทศอิตาลีนะคะอย่างก่อนหน้านี้เราเมื่อวานเราเพิ่งเสนอของน้องกัฟไปเนาะวันนี้ก็จะเป็นคิวของน้องวินเมธวินนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่า เจ้าตัวเนาะหลายคนทราบกันแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่ามีตำแหน่งเป็น brand ambassador นะคะของ Prada นะคะแบรนด์หรูจากอิตาลีนะคะ เลยทำให้แบบช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นน้องเนี่ยบินไปต่างประเทศบ่อยมากนะคะ แล้วก็ ต้นปีนี้งานแรกที่จะบินไปก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็น้องนะคะก็เตรียมไปร่วมงานแฟชั่นระดับโลกนะคะ Prada Men Fall Winter 2024 นะคะแฟชั่นโชว์นะคะที่กรุงมิลานนะคะ ประเทศอิตาลี โดยงานเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะวันที่ 14 มกราคมนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะคะเป็นเวลาท้องถิ่นของประเทศอิตาลี แต่ถ้าเป็นเวลาในประเทศไทยอ่ะพี่ต้นจะประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกัน เมื่อวานนี้เราก็เลยได้เห็น ลุคของน้องนะคะที่ไปที่ airport นะคะ สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็อย่างที่เห็นเลยก็มาในแบบ
อืม
ลุคแบบเท่ๆนะคะ ข้างในเสื้อสีขาว ข้างนอกก็มีความแบบเสื้อแบบสียีนๆหน่อยนะคะ กระเป๋าลากก็เป็นของ Prada เหมือนกันนะคะ แน่นอนว่างานนี้ก็คือแฟนคลับนะคะ ก็มีการแบบอุ้ยกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวนะคะ จนแฮชแท็กนะคะ WinReadyforMilan นะคะ มาแรงแบบขึ้นอันดับที่ 3 เลยนะคะ ใครอยากเห็นลุคหล่อๆเท่ๆก็เข้าไปส่องในแฮชแท็กนี้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนี่ก็แอบลุ้นอยู่ว่าลุครอบนี้ของน้องจะเป็นแบบไหน อันนี้ส่วนตัวเรารู้สึกว่าอยากเห็นลุคของน้องวินในลุคที่สีสดใสขึ้นมาหน่อย เพราะปกติเราจะเห็นแบบโทนสีดำโทนสีแบบน้ำเงิน เอ้ยคราวก่อนเราเคยเห็นโทนสีเหลืองมาแล้ว อยากเห็นโทนสีที่แบบหุ้ยฉีกๆออกมาอีกเหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวมารอดูกันว่าน้องจะมาในลุคไหน แล้วก็แบบเท่หล่อกร้าวใจขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้คือเป็นน้องวินใช่ไหมรอบแรกที่เราเห็นกัน พอตกค่ำมาก็มีมาอีกสองคนด้วยกันนะคะ กับคู่จิ้นคู่นี้น้องฟอสน้องบุ๊กนะคะ เพราะว่าคู่นี้เขาก็บินไปที่ประเทศอิตาลีเหมือนกันนะแฟนๆจ๋าแต่ว่าจะไปในส่วนของแบรนด์ Dolce and Gabbana นะคะ ก็งานของฝั่งแบรนด์นี้ก็จะจัดวันที่ 13 มกราคมนี้เวลา 6 โมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยเหมือนกัน
ฟังนะ
เป็นไง ปังมากเรียกว่าอิตาลีมี 4 หนุ่มไปรอแล้ว
เด้อ
น้องกัฟคณาวุฒิน้องวินเมธวิน น้องฟอสบุ๊กเขาไปกันทั้งคู่อยู่แล้ว เป็นคู่จิ้นกันขาดกันไม่ได้
เออ
เป็นไง มิลานคือมีหนุ่มๆ คนไทยเราไปอยู่นั่นแล้ว4 คน เดี๋ยวจะมีมาอีกใช่ไหมเตยเดี๋ยวจะมีใครนะเตย
เลิศมาก เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูฝั่งอินเตอร์ฝั่งเกาหลีกันบ้างว่าจะส่งใครไป แต่เชื่อว่าแบบแฟนๆ เห็นแล้วร้องว้าวแน่นอนนี
อ่าที่เรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าอย่างแล้วนี่เขาบอกว่ารักนะน้องปายจากด้อมนุกปาย
่ โอ้ยขอบคุณครับผม
นี่เลยไปด้วยกันไปได้ไกลแจมฟิล์ม
ใช่ดีใจดีใจด้วยค่ะดีใจด้วย
แล้วก็ได้ดอกไม้เยอะมากเลยครับแล้วก็หัวใจด้วยเป็นหัวใจสีเหลืองแล้วก็สีเขียวก็เป็นแบบว่าสีด้อมของฝั่งปลายปลาและของน้องนุกนะ
ด้อมของน้องปายปายน้องปายใช่น้องนุกน้องนุกปาย
นี่อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้นะที่ใครอยากไปติดตาม งานของน้องไป สาวปลายปลายใช่ไหมไปได้มีที่หลักสี่วันนี้อ๋อ
อืม อ๋อ
แล้วก็งานคู่ก็คือวันที่ 13 ที่สกลนคร
งานแน่นนะเนี่ย
งานแน่นนะวันนี้ไปหาสาวป้าไปก่อนได้ที่แถวแถวหลักสี่ส่วนวันที่ 13 นะครับ ก็บินวาร์ปไปเลยที่สกลนครก็มีนุกปายคู่
ก็บอกแล้วว่าเขาก็ยังรับงานคู่เหมือนเดิมยังจ้างได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เอ อ ส่วนแจมฟิล์มก็เดี๋ยวก็ติดตามผลงาน
ทุกคนจ๋า ใช
ของหนุ่ม่ฟิล์มกันได้เพราะเดี๋ยววิมานสีทองก็จะเข้าแล้ว 18 นี้
ใช่นี่เมื่อเช้าก็เห็นน้องแจมลงใน IG Story น่าจะมาถึงประเทศไทยตอนประมาณ 11 โมงเห็นแบบลงอะไรเงี้ยคิดว่าน้องน่าจะเหนื่อยกันเหมือนกันเพราะว่าทำงานก็เชื่อว่าเอาเป็นว่าฝากแฟนๆทุกคนนะคะ
อืม
support คนที่เรารักให้เต็มที่ดันหลังเขาไปให้สุด